สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้หลวงพ่อร่มโพธิ์ก็จะมาฟันธงตัวเลขให้นะคะ เพราะว่าหลวงพ่อก็โทรมาหาแอดแล้วนะคะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดก็จะโทรกลับหาหลวงพ่อนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับหลวงพ่อนะคะว่างวดนี้ท่านเน้นตัวไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ ยังไงแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับหลวงพ่อพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ
อ่า
ค่ะเรากราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อ
พร เจริญพร
ค่ะค่ะหลวงพ่อก็ วันนี้จะมาฟันธงตัวเลขให้ FC ใช่ไหมคะหลวงพ่อ
ใช่
อ๋อฝันดีบ้างไหมคะหลวงพ่อ
เลขฝันก็ ไม่ค่อยไม่จำไม่ได้เลยฝันอยู่แต่จำไม่ได้
อ๋อ ค่ะ
แต่มาเน้นที่เลขคำนวณให้
อ๋อ ค่ะค่ะหลวงพ่อ เน้นตัวไหนบ้างคะหลวงพ่อ
เลขหลักเลขวิ่งก็มี3เหมือนเดิมนะ
เดี๋ยวแอดหาตัว คลิปแรกก่อนอยู่ไหนเนาะ
มีเลขหลักเลขหลักมี2ตัวมี6กับ3
เดี๋ยวเขียนใหม่ดีกว่าหาตัวก่อนไม่เจอ เลขหลักก่อนเนาะหลวงพ่อเนาะ
ใช่
ค่ะ เลขหลัก เลขหลักมีตัวไหนแล้วคะเมื่อกี้
มี6กับ3
เลขหลักมี6กับ3
วิ่งที่3รอง6
เน้น3เนาะหลวงพ่อเนาะ
ใช่
เน้น3ค่ะ
แล้วก็จับคู่ให้ก็83
อุ้ย83ดังมากเลยค่ะหลวงพ่อ สงสัยจะอั้นแล้วค่ะ
แล้วก็84
84
แล้วก็56
84 56
57วันนี้ก็จะมาเล่นให้2ตัว
57 ค่ะ
นี่ตัวนี้มันดัง มันจะออกไหม
ค่ะตัวไหนคะหลวงพ่อ
ตัวมันดังจะออกไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันเลยหลวงพ่อ
นั่นแหละดังเนาะแต่ว่าก็แต่หลวงพ่อจะเล่นให้
<laughs> แต่ อ๋อ
ตัว56กับ57นะ
อ๋อเน้น56กับ57เนาะ
หลวงพ่อควรไม่ออกเพราะมันดังเกินไป
อ๋อ ใช่ค่ะเพราะว่าดังมากเลย83 84ค่ะ
ใช่แต่ FC จะชอบก็ไม่เป็นไรเนาะ
ค่ะ
หลวงพ่อ FC จะชอบซื้อทั้งหมดทั้งสี่ตัวก็ได้ไม่เป็นไร
อ๋อค่ะหลวงพ่อเพราะว่าเมื่อวานแอดก็ซื้อ84ไว้2
หลวงพ่อจะจัด
ใบแล้วค่ะเมื่อวาน
โอ้ขอให้โชคดีเด้อ
ค่ะสาธุค่ะหลวงพ่อ
หลวงพ่อก็มันเน้นให้สองตัว
อ๋อค่ะ
กลัวมันดังดังเกินไปกลัวไม่ออกอ่ะเลยมาเน้นตัวที่มัน
ค่ะเผื่อว่า
ไม่เคยดังเท่าไหร่ แล้วก็นี่คือหลักเลขชุดเล็กนะ
ชุด อันนี้ชุดเล็กเนาะหลวงพ่อเนาะ
ไม่ใช่ชุดเล็กนะเราจะสับสนกันนะ
ค่ะเดี๋ยวบอกชุดเล็ก
เป็นชุดเล็ก เลขสองตัวในชุดใหญ่ก็จะจับให้คู่เดียว
ค่ะ
ชุดไหนมีเลขหลักมันก็มี
ชุดใหญ่
7 4 2
เดี๋ยวก่อนค่ะหลวงพ่อ อันนี้ชุดใหญ่เนาะ ชุดใหญ่เลขหลักมีตัวไหนคะ
7 4 2
7 4 2ค่ะ
8 5 3
8 5 3ค่ะ
แล้วก็จับคู่ก็ 52
5 2
3 4
3 4
5 8
5 8
ตัว58นี่ก็ดังนะ
ค่ะดังค่ะหลวงพ่อ
แต่หลวงพ่อก็จับให้ตัว34นะ
อ๋อให้3 ชุดใช่ไหมคะ
จับให้ จับให้หางเดียว
อ๋อเน้น34 43เนาะหลวงพ่อเนาะ
ใช่
อืมค่ะ
แต่ FC จะซื้อทั้งหมดทั้ง3ตัวก็ได้
ค่ะ
ไม่ว่ากัน พอมันดังอีกชอบกลัวไม่ออก
ก็ ใช่ส่วนมากตัวไหนดังเกินก็จะไม่ออกเนาะหลวงพ่อเนาะ
พอมันดังเกินไป
ค่ะ
แล้วก็วิ่งเป็น7กับ4นะ
อ๋อวิ่งบนล่างคือ7กับ4เนาะหลวงพ่อเนาะ
เลขหลัก เน้นที่7
ค่ะ
เน้นที่7ลอง4เลขวิ่ง
วิ่ง บนล่าง7กับ4
อันนี้นี่คือนี่ชุดใหญ่นะ
ค่ะ7กับ4เน้
แล้วก็
น เน้น7หรือ4คะหลวงพ่อ
เน้น7
เน้น7
เน้น7ลอง4
เน้น7รอง4ค่ะ
อันนี้ก็ ในชุดเล็กที่เป็นเลขบนนะ
ค่ะ
ก็มีเลขตั้งหลัก3กับ1
มีโอ้ยจะจดตรงไหนเนาะหลวงพ่อ
จะเน้นให้หางเดียวเหมือนกัน
<laughs> อ๋อ
จะเน้นหางเดียว
ค่ะ เดี๋ยว
เพราะว่าเลขมันชนกันนะ2552ก็ชนกัน
เดี๋ยวแอดหาที่จดแป๊บนึงค่ะ
34 ก็ชนกัน ไม่ชนแต่15ไม่ชน
ค่ะ
ก็จะเน้นตัวนี้ตัวเดียว
ตัวไหนคะหลวงพ่อ
51เฮ้ย 15
5 15
เน้นตัวเดียวมันมีเลข4ตัวเหมือนกัน
15
เพราะมันไปชนกันนะ
ค่ะ
ในชุดเล็กกับชุดใหญ่ ชุดเล็กชุดใหญ่ก็ชนกัน
อ๋อ ค่ะ
มันมีเลข4ตัวก็มี2 2 5 5 1แล้วก็4 3แล้วก็3 3
อ๋อค่ะอันนี้คือให้แต่15เนาะหลวงพ่อเนาะเพราะว่า34ก็มีแล้วเนาะ
ใช่
ค่ะ
วิ่งก็มี3กับ1ก็มาเน้นที่1
อ๋อค่ะ
เน้นที่1
วิ่ง 3 กับ1เน้น1นะหลวงพ่อเนาะ
เนาะ ทั้งหมดมีกี่ตัว
ค่ะค่ะเดี๋ยวแอดจะทวนก่อนนะคะหลวงพ่อ เดี๋ยว ค่ะก็เลขหลักนะคะเลขหลักชุดเล็กนะคะมี6กับ3นะคะ ค่ะจับคู่มี8 3 8 4 5 6แล้วก็57นะคะ ตัวที่เน้นที่สุดคือ56กับ57นะคะสำหรับ ชุดเล็กนะคะหลวงพ่อ
จ้า
ค่ะแล้วก็ชุดใหญ่นะคะ ชุดใหญ่ก็จะมี7มี4มี2มี8มี5มี3นะคะจับคู่ได้มี5
จ้า
2 3 4แล้วก็58นะคะ ค่ะแล้วก็เน้น3 4นะคะสำหรับชุดใหญ่นะคะแล้วก็วิ่งบนล่างคือ7รอง4นะคะเน้น7รอง4นะคะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งคือ15นะคะแล้วก็วิ่ง 3กับ1นะคะเน้น1นะคะ ถูกไหมคะหลวงพ่อ
ถูกจ้า
จ้า ก็ตัวเลขมีแค่นี้ใช่ไหมคะหลวงพ่อ
ใช่
อ๋อค่ะ งวดนี้มั่นใจไหมคะหลวงพ่องวดนี้
ก็มั่นใจเหมือนเดิม
อ๋อมั่นใจเหมือนเดิมเนาะหลวงพ่อเนาะ
ใช่ 99% เหมือนเดิม
อ๋อค่ะค่ะ เพราะว่าวันนี้ก็วันที่14แล้วเนาะหลวงพ่อเนาะก็โค้งสุดท้ายแล้วนั่นแหละจ้ะ
จ้า
ให้ FC ลองพิจารณาดูนะคะ ว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ ก็รีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะ ถ้าชอบนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันเนาะหลวงพ่อเนาะ
จ้าจ้า
ค่ะ เพราะว่าแอดกับหลวงพ่อก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ
จ้า
ค่ะหลวงพ่อก็ อยากจะให้หลวงพ่ออวยพรให้ FC หน่อยค่ะหลวงพ่อ
ขออวยพรให้ FC เด้อขอให้มีสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
แล้วก็คิดสิ่งใดขอให้ได้สมดังปรารถนาเด้อ
ค่ะ
แล้วก็ติดตามช่องละออง เยอะๆ
ค่ะ สาธุค่ะหลวงพ่อ
แล้วก็ งวดนี้ขอให้โชคดี ทั่วหน้ากันนะ
ค่ะ สาธุค่ะหลวงพ่อ
เจริญพร
ค่ะแอดก็ขอบคุณหลวงพ่อมากๆ เจ้าค่ะที่แบ่งปันแนวทางตัวเลขให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ งวดนี้ก็ขอให้เข้าปังๆรวยๆยกช่องอีกนะคะ หลวงพ่อ
จ้า
ค่ะ ขอบคุณหลวงพ่อมากเจ้าค่ะนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ